สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมาพูดเรื่องของดาวเกษตรและปลักเกษตร ทั้งนี้จะมีคำกลอนของครูบาอาจารย์ที่ได้จัดทำขึ้นมาใหม่ แต่ความหมายก็ยังเหมือนเดิมดังที่ได้กล่าว ต่อไปนี้นะครับ ดาวเกษตร ดาวเกษตรก็คือดาวจะเริ่มจากดาวอาทิตย์ก่อน ดาวเกษตรก็คือ ถ้าเกษตรหนึ่งอาทิตย์เป็นเกษตร <coughs> เกษตรอาทิตย์สถิตสิงห์ปัญญายิ่งยศถาจะหาไหน ทั้งรูปงาม นามดีศรีวิไล จะมีชัยแก่ศัตรูในหมู่พาน ทายว่าดีมีทรัพย์เป็นที่หนึ่ง จะขึงขังใหญ่โตแผ่ไพศาล มีช้างม้าข้าไทยที่ใช้การทั้งวงวานญาติมิตรสนิทดี นี่คือเป็นคำที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวแล้วก็ได้ทำขึ้นมาใหม่ แต่ความหมายของดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรนี่ก็คือ จะมีวาสนามีอำนาจมียศศักดิ์มีตำแหน่ง นะครับมีหน้าที่ทางเกี่ยวกับรับราชการ รูปสวยรวยทรัพย์เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะครับ ถ้าเป็นประความหมายก็จะพลิกกลับ นะครับ ดาวอาทิตย์ประเนี่ยก็คือ ดีชั่ว ปนกัน มักอาภัพหยิ่งจองหอง มักใช้อารมณ์ในการ กระทำมากกว่าความคิด นะครับจึงทำให้เกิดความผิดพลาด นี่คือดาวอาทิตย์ที่เป็นประนะครับ ส่วนดวงที่สองนี่ก็คือดวงจันทร์ พระจันทร์เป็นเกษตร ราศีกรกฎนี่คือ9องศา นะครับ ถ้าเป็นนวางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นวางลูกนี้ จียางลูกที่หนึ่ง จันทร์เกษตรนั้นหนอจะมียศศักดิ์เลิศประเสริฐศรี โภคทรัพย์คับคั่งเพราะมั่งมี ทั้งถิ่นที่ เลือกสวนล้วนไร่นา มีคนรักพักพาให้อาศัย ไม่มีใครจงจิตคิดริษยา รูปก็ดีมีสุขทุกทิวา ญาติกามากมายเป็นก่ายกองนะครับ ความหมาย ที่แปลออกมาอีกทีหนึ่งก็คือ เป็นผู้หญิงที่มีวาสนาดี มีความนิ่มนวล มีเมตตาสุภาพอ่อนโยน กิริยาน่ารักมีเสน่ห์ อุดมไปด้วยทรัพย์ค่อนข้างจะเจ้าชู้ จะได้เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เป็นผู้ช่วยที่ดี ในกรณีที่เป็น ภริยาของผู้นำหรือ ผู้ที่มีอำนาจ ทั้งหลายนะครับ และถ้าจันทร์เป็นประ ความหมายก็จะกลับด้านอีกทีหนึ่งก็คือ ลูกไม่งาม น้ำนมไม่มี ขันไม่สวยแล้วก็นมไม่ได้ส่งผมหยาบกร้าน ก็จะ ความหมายก็จะกลับกันอีกทีหนึ่ง จะทำให้ไม่ดี ดาวอังคาร สาม นะฮะ ครองราศีเมษและราศีพิจิก ถ้าอังคารสามเป็นเกษตรก็คือ เกษตรอังคารฐานที่อยู่พิจิกอีกสถิตเมษมีราศีสอง มียศศักดิ์หนักหนาหัวหน้ากอง ทั้งเงินทองบริบูรณ์เพิ่มพูนมา อีกปัญญาพาทีก็ดีล้น ศัตรูย่นเกรงอำนาจวาสนา จะขึ้นชื่อลือเรื่องวิชา จะเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายสบายใจ ความหมายก็คือ ดาวอังคารนี่จะหมายถึง นักรบ หรือผู้ที่ชอบด้านการต่อสู้ทั้งหลาย มีความกล้าหาญ ให้คุณในด้านยศศักดิ์เช่นทหารหรือตำรวจ มีความขยัน แข่งขันอะไรก็ชนะศัตรู ถ้าอังคารเป็นเกษตร และเลือดลมในร่างกาย ก็จะหมุนเวียน ดี นะฮะ ถ้าอังคารเป็นประ อังคารเป็นประ ก็จะอาภัพพี่น้อง มักเกียจค้าน เอาแต่สุขสบายดื้อรั้นนะฮะพูดอะไรก็ไม่ฟัง ขี้เกียจคร้านทำงานไม่เอาอะไรเลย ความหมายก็จะแปลไปทางด้านเสีย ก็คือถ้าเป็นเกษตรก็คือดีขยันทำงาน สู้ทุกอย่าง มีความคิดความสร้างสรรค์ แต่ในด้านกลับกันถ้าเป็นประก็ขี้เกียจไม่เอาไม่คิดไม่ทำ ไม่อะไรทั้งนั้นพี่น้องก็ไม่เอาก็ถึงว่าอาภัพพี่น้องนะครับ ดาวต่อไปคือดาวพุธพระพุธจะครองสองราศีก็คือราศีเมถุนและก็ราศีกัน พุธ เป็นเกษตรเนี่ยอยู่ที่7องศานะครับ เกษตรพุธรุดเร่เมถุนกัน ช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข โครงกาบฉันนั้นเล่าก็เข้าใจ ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดี ทรัพย์โภคามาสู่ไม่รู้ขาด เฉลียวฉลาดไม่มีทุกข์เป็นสุขสี มิตรสหายพี่น้องปลองดองดี มีไมตรีรักกันไม่ฉันทา ก็คือความหมายของดาวพระพุธก็คือมีความคิดที่ฉลาดเฉียบแหลม เป็นผู้มีปัญญาดีไหวพริบดีการพูดการจาประชาสัมพันธ์ดี ติดต่อกับใครก็ดีพูดจาน่าเชื่อถือเหมาะทั้งด้านทั้งการทูตการติดต่อการเจรจา จะประสบผลดีถ้าดาวพุธเป็นเกษตร แต่ ถ้ากลับกันถ้าดาวพุธเป็นปราชญ์ ก็เป็นคนที่พูดจาไม่มีความน่าเชื่อถือ สติปัญญาก็ไม่ค่อยดีอาภัพบุตรอาภัพภรรยาพูดจากับใครก็เหมือนกับไม่ค่อยดี การสื่อสารไม่ดี การติดต่อไม่ค่อยดี นะครับ จะทำให้เสียหาย ตรงนี้ก็คือดาวพุธเป็นปลัก นะครับร่ำเรียนอะไรก็สติปัญญาก็ไม่ดีจำอะไรไม่ได้ ต่อไปคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสครองราศี มีนและก็ธนู สองราศีนะครับ เกษตรพฤหัสจำกัดถิ่น ธนูมีนรู้คัมภีร์ดีนักหนา เฉลียวฉลาดชาติกวีมีปรีชา ท้าวพระยามักนิยมชมทุกคน มีโภคาปรากฏทั้งยศศักดิ์เจนประจักษ์สารพัดไม่ขัดสน เจรจาพาทีมีมงคล ทุกตำบลบูชา เป็นอาจารย์ ซึ่งดาวพฤหัสนี้ก็หมายความว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ นะครับ นักบวช ผู้ประพฤติในศีลธรรมในธรรม พระสงฆ์นะครับ ถ้าพระพฤหัสเป็นเกษตร นะครับถ้าพระพฤหัสเป็นเกษตร <coughs> ก็คือเป็นผู้มีปัญญา และเหมาะสมอย่างยิ่งในด้านการค้นหาตำรับตำราการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัย เป็นผู้มีศีลธรรมดี นะครับ ถ้าดาวพฤหัสเป็นเกษตรนี้จะศึกษาหรือจะเข้าเรียนในสถานที่ต่างๆนี่ถือว่าเป็นผลดีนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีมาก เหมาะแก่การศึกษาค้นคว้า แล้วก็ทางด้านโภคทรัพย์ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะถ้าการศึกษาค้นคว้าหรือได้ทำอะไรที่สิ่งที่ดี ทรัพย์สมบัติก็จะได้มาจากตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดี ดาวพฤหัสเป็นเกษตร ถ้าดาวพฤหัสเป็นปราชญ์ ความหมายก็จะเป็นอีกในด้านหนึ่งก็คือ อาภัพ ครูบาอาจารย์ ก็คือ หาครูดีไม่ได้หรือมีครูดีก็มักจะแข็งข้อต่อต้านครูบาอาจารย์ และมักจะทำผิดศีลธรรม เป็นคนที่ ใช้ชีวิตตรงข้ามกับคุณงามความดี มีศีลธรรมจำยาแต่ใช้ในทางที่ผิดมีความรู้มีการศึกษา แต่ไปทำในสิ่งตรงกันข้ามทำให้ผิด ก็เกิดความเสียหายนี่เลยก็คือดาวพฤหัสที่เป็นปลา จะเป็นคนแบบนี้นะครับ ต่อไปคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ครองราศีพระศุกร์ นะครับแล้วก็ราศีตุล ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเข้าครองราศีพระศุกร์13 องศาและราศีตุล14 องศา เกษตรสุขพระศุกร์สมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้น พ้นประมาณ มีถิ่นฐานบ้านเรือนและลาโค มีถิ่นฐานบ้านนาและลาโค <coughs> เป็นที่พึ่งญาติกาได้อาศัย โดยน้ำใจอารีดีอักโขสุขเกษมเปรมใจอย่างใหญ่โต ไม่เซโซอาภัพอับประมาณ ซึ่งดาวพระศุกร์ก็เปรียบบอกอยู่แล้วว่าเป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมต่างๆเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นเกษตรนี่มีความสามารถทางด้านศิลปะ ทุกแขนงนักร้องนักดนตรี นักแสดง มีเสน่ห์และก็มีเสน่ห์ในเรื่องเพศแก่ผู้พบเห็น รูปร่างหน้าตาสวยงาม เป็นสัญลักษณ์ทางด้านเงินทอง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ และแต่งตัวดี นะฮะโก้หรู ถ้าเกี่ยวกับอาชีพก็น่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงามหรือศิลปะทุกชนิด นะฮะ ส่วนมากแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยถ้าเป็นเกษตรเนี่ย จะกระทำสิ่งใดเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือเกี่ยวกับ พวกศิลปะการแสดงหรือ การ ที่จะกระทำเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรม เพชรพลอยหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีนะครับที่จะทำแต่ทางด้านกลับกันถ้าหกเป็นประ หกเป็นประนี่ก็ จะตรงกันข้ามคือรูปร่างไม่สวย นะครับหรือไม่สมประกอบ นะรูปร่างไม่สมประกอบ หูตามักพิการสายตาไม่ค่อยดีหูไม่ค่อยได้ยินนะ ก็คือ องค์ประกอบโดยรวมของเขาร่างกาย ถ้าเกษตรว่าดี ประเนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามก็จะไม่ค่อยดีทรัพย์สินเงินทองก็จะไม่ค่อยดีร่อยหรอ ความรักความใคร่ก็จะไม่ค่อยดี ทุกอย่างนะครับ ให้แปลความหมายไปในทางด้านลบ ต่อไปคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์คือ7คลองราศีมังกรหรือมกระ ดาวพระเสาร์เนี่ยคลองราศีมังกรเนี่ย เข้ามาได้16องศาเนี่ยเป็นเกษตรนะครับ เกษตรเสาเนามังกรไม่ร้อนจิต กำเริบฤทธิ์เป็นพระยาใจกล้าหาญ แม้นอาสาเจ้านายคงได้การ ได้ประทานลาภยศปรากฏจริง มีโภคาฆ่าคนไม่จนยาก ลูกเมียมากเจ้าชู้เชิงผู้หญิง ปัญจมิตรคิดขลาดไม่เอาจริง เพื่อนฝูงยิ่งโรคห่างบางบรรเทา ก็คือความหมายของพระเสาร์นี่ก็คือ เด่นทั้งด้าน ความอดทนความเข้มแข็งเป็นนักต่อสู้กับความยากลำบากได้ดีเยี่ยมเป็นผู้ที่ทนต่องานหนัก หรือรับภาระหนักๆได้เป็นอย่างดี คือเป็นผู้พิชิตความเหนื่อยยากทุกรูปแบบนะ โดยเฉพาะถ้าดาวดาวพระเสาร์เข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยจะชอบ ทำเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรม จะเกี่ยวกับคนที่ชอบทำอุตสาหกรรม เกษตรกรรม เหมืองแร่ นะฮะหรือ พวกโรงงานเครื่องจักรกลหนักนะครับ คือพระเสาร์เนี่ยจะทนกับงานหนักหรือ ภาระหนักๆสิ่งที่หนักๆนี่พระเสาร์นี่ก็คือเป็นดาวที่ รับกับสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี นะครับ คือในความหมายนี่ก็คือพระเสาร์เป็นเกษตร แต่ถ้าในด้านกลับกันเสร็จปั๊บเสาเป็นปรา ก็ความหมายก็คือใจบาปหยาบช้า กล้าหาญในด้านที่ผิด ติดสุรายาเมาและไม่อดทน ก็คือ เป็นคนที่ชั่วช้า พูดจาไม่ค่อยเพราะ นะฮะ นิสัยก็ไม่ค่อยดี ชอบ ติดเหล้าติดยากินเหล้าเมายานะฮะ คือทำการทำงานอะไรก็ไม่อดทนทำงานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้เป็นแบบนี้นะฮะก็คือเสาเป็นปลา จะไม่เอาอะไรเลย ต่อไปก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูอยู่ครองราศีเดียวคือราศีกุม ดาวพระราหูเข้าเป็นเกษตรราศีกุม13องศา เกษตรราหูอยู่กุมมะ จักชนะสงครามไม่คล้ามเขา มักดื้อด้านดุดันขันไม่เบา แต่ผมเผ้าเบาบางห่างโรคี ชอบรื่นเริงเชิงทหารในการรบ ศัตรูหลบตัวปลีกเลี่ยงหลีกหนี คนอาศัยพึ่งพาบารมี เชื้อยักษ์สีราหูทายดูเอ่ย พระราหูเป็นเกษตรความหมายก็คือ บุคคลคนนี้ที่ ดาวพระราหูเป็นเกษตรในเรือนลัคนา เป็นคนที่มีวาสนาทางด้าน ความคิด ความพลิกแพลงไหวพริบของตัวเองดีมากนะฮะ เล่ห์เหลี่ยมหรือ เหลี่ยมแบบนักเลงนักเลง ก็ดี เป็นคนที่รู้เท่าทันคนนะฮะ ส่วนมากแล้วเนี่ย พวก ที่เป็นทำราชการหรือเป็นตำรวจเนี่ยนะฮะที่มีหน้าที่จับโจรจับขโมยเนี่ย ถ้ามีลัคนาเขาอยู่เป็น8กลุ่มเป็นเกษตรเนี่ย ค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันโจร มีเล่ห์เหลี่ยมในการจับโจรเหมาะมาก แต่ไม่สนับสนุนให้โจรใช้นะ นี่คือ8เป็นเกษตร ในด้านกลับกันถ้า8เป็นประ ก็คือ จะค่อนข้างในตาเอียง ในตาจะเอียงข้างหนึ่ง เป็นคนหยาบช้ากล้าแข็ง พูดจาโยกโยยกย้อน นะฮะขี้เล่น นะฮะ มักติดยาเสพติดและทำแต่เรื่องที่ผิดกฎหมาย ก็คือ เป็นเหมือนกับนักเลงฝิ่นหรือนักเลงคุมซ่องหรือบ่อนการพนันอะไรพวกนี้โดยมากแล้วเนี่ย ถ้า8เป็นประมักจะอยู่ในถิ่นนั้นมักจะเป็นคนประเภทนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ก็ตามที่คุณครูบาอาจารย์ท่านได้ ทำเป็นบทกลอนต่างๆมาให้ได้ศึกษามาให้ได้อ่าน เพื่อทำความเข้าใจอาจจะผิดแปลกไปจากที่เคยอ่าน หรือ ในตำรับตำราที่เคยอ่านมาอยู่บ้างแต่เป็นความรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดมาให้ ก็นำเอาไปไว้ใช้ ในการพยากรณ์ แต่ความหมายก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันแค่คำผวน ความหมายก็มีเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แต่ ก็ต้องศึกษาควบคู่กันไปและ เอาไว้ใช้ ในการต่อไป หวังว่า <coughs> สมาชิกทุกๆท่านและเพื่อนๆทุกๆท่านก็คงจะเข้าใจ ใน เรื่องราวที่ได้กล่าวมา และในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมขอบคุณมากครับ